สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล ณ บทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีความภูมิใจที่จะนำเสนอเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่ง มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งภาคเหนือตอนล่าง เป็นเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าแห่งนครสวรรค์อีกรูปหนึ่ง เป็นศิษย์สืบสายธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เถรานุเถระผู้ใหญ่รูปนี้เป็นที่ศรัทธาเคารพเลื่อมใสของชาวจังหวัดนครสวรรค์ และขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ จนเป็นที่เคารพศรัทธาของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ากราบขอพร พระเถรานุเถระรูปนี้ ก็คือหลวงปู่ลี ตนังกโร เป็นพระแท้ที่เราสมควรตามไปกราบไหว้และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจเลยครับ เรื่องราวประวัติของท่านและความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์จะเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามได้เลยนะครับ ในปัจจุบันนี้ พระสงฆ์ที่เป็นพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เปี่ยมด้วยเมตตาเป็นที่ตั้ง วัดปฏิบัติเสมอต้นเสมอปลาย มีวิชาอาคมเข้มขลัง มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใส ของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ และประชาชนทั่วไป และยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน หายากมากขึ้น สืบเนื่องมาจากหลายๆท่านได้มรณภาพละสังขารไปบ้างแล้ว แต่อย่างไรก็ดี ยังมีพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จริยวัตรงดงาม เปี่ยมด้วยเมตตาเป็นที่พึ่ง มีวิชาอาคม เข้มขลัง มีชื่อเสียงโด่งดัง ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ รูปหนึ่งก็คือหลวงปู่ลี ตนังกโร เจ้าอาวาสวัดหัวตะลุกวนาราม หรือวัดป่าหัวตะลุก ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ลูกศิษย์สายธรรม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นที่เคารพศรัทธากราบไหว้ของลูกศิษย์ลูกหาในจังหวัดนครสวรรค์ และขยายเขตกว้างขวางออกไปเรื่อยๆ จนเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใส ของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ครั้งมาประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อ 12 มิถุนายน 2561 ต้องไปกราบนมัสการหลวงปู่ลี ตานังกโร ซึ่งได้รับการยกย่องว่า เป็นเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าแห่งจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคเหนือตอนล่างอีกรูปหนึ่ง ปฏิบัติศีลาจริยวัตรงดงามเสมอต้นเสมอปลาย เปี่ยมด้วยเมตตาเป็นที่ตั้ง เคร่งในพระธรรมวินัยเสมอต้นเสมอปลาย วันนี้ผมจะนำประวัติของหลวงปู่ลี ตานังกโร เป็นพระแท้ ให้ท่านได้รู้จัก ท่านมากขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลให้ท่าน ทั้งหลายตามไปกราบไหว้ และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจ ประวัติของหลวงปู่ลี ตานังกโร ที่ผมนำมาเสนอนี้เพื่อเป็นวัตถุประสงค์ให้พุทธศาสนิกชน ผู้ฝักใฝ่ในธรรม ได้มีโอกาสได้ศึกษาประวัติของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หากผิดพลาดประการใดข้าพเจ้าขอขมาต่อครูบาอาจารย์และองค์หลวงปู่ลี ตานังกโร ไว้ณที่นี้ด้วยครับประวัติหลวงปู่ลี ตานังกโร วัดป่าหัวตะลุกอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่ลี ตานังกโร มีนามเดิมว่าลีนามสกุลถุวัตถีเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2479 ตรงกับวันขึ้น5 ค่ำเดือน 2 ปีฉลู ณ บ้านเลขที่ 24 หมู่ที่ 4 บ้านนาฝ่ายเหนือ ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น โยมบิดาชื่อนายแคน ถุวัตถี โยมมารดาชื่อนางอ่อนจันทร์ ถุวัตถี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 8 คน ชาย 5 คน และหญิง 3 คน เหมือนโชคชะตากำหนดให้เด็กชายลี ต้องมีชีวิตต่อไป เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาทำให้แคล้วคลาดจากเหตุการณ์เกือบฆ่าชีวิตไปด้วยความรู้ไม่เท่าถึงการของเด็กที่อยู่ในวัยอยากรู้อยากเห็น หลวงปู่ลีโดนงูเห่ากัดเมื่อตอนเด็ก โดยชาวบ้านคิดว่าจะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอน เพราะสมัยก่อนยังไม่มีโรงพยาบาล แต่ก็เกิดปาฏิหาริย์ทำให้อาการดีขึ้นด้วยการรักษาแบบชาวบ้าน มีปัญหาเพียงนิ้วกลางที่เป็นแผล ภายหลังหลวงปู่ลีเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ท่านเริ่มรับผิดชอบช่วยเหลือครอบครัวตามวิถีชีวิตคนชนบทในภาคอีสาน และพออายุครบสมควรจึงบรรพชาเป็นสามเณร นับจากในช่วงเริ่มต้นของชีวิต ในบวรพุทธศาสนา ท่านมีโอกาสดีได้ถวายตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อทองสุข วัดป่าบ้านหนองโนน อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นสำนักวิปัสสนาธุระ และหลวงพ่อทองสุข ท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเช่นกัน ดังนั้นการเริ่มต้นในเพศบรรพชิต ท่านก็เริ่มต้นกับอริยสงฆ์ด้วยพื้นฐานที่ดีเยี่ยม นับตั้งแต่ก้าวแรก ระหว่างนั้นสามเณรีท่านได้พักปฏิบัติธรรมณป่าช้าบ้านหนองโนนนั่นเอง กระทั่งครบอายุจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์สังกัดธรรมยุตนิกาย ณ วัดสุรพิมพาราม อำเภอกุมวาปี จังหวัดอุดรธานี หลังจากนั้นหลวงปู่ลีได้ธุดงควัตรไปยังสถานที่ต่างๆในภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคเหนือ และอีกหลายๆแห่ง ซึ่งการธุดงควัตรคือบุญญฤทธิ์หรือความสำเร็จด้วยบุญอย่างหนึ่ง เนื่องจากท่านมีโอกาสปรนนิบัติและศึกษาธรรมปฏิบัติกับบรรดา พระอริยสงฆ์ศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตดังกล่าว ในส่วนสหายธรรมที่หลวงปู่ลีเคยกล่าวถึงในสมัยที่ท่านปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกับครูบาอาจารย์ข้างต้นได้แก่หลวงปู่คำพันธ์ลักขิตจิตโต วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย และพระอาจารย์อุทัย วัดป่าบ้านห้วยลาด อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย เมื่อหลวงปู่ลีได้เดินทางมาอยู่ที่ป่าช้าบ้านหนองโน ได้ถวายตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อทองสุข วัดป่าหนองโน อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อทองสุข เป็นพระปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน อยู่ป่าช้า ฉันมื้อเดียว นั่งสมาธิ เดินจงกรมภาวนาเป็นหลัก เป็นที่รู้จักและเคารพนับถือของชาวบ้านโดยทั่วไป เพราะท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่คำดี ปภาโส วัดถ้ำผาปู่ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ซึ่งเป็นศิษย์สายบูรพาจารย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ภายหลังหลวงปู่ลีขาดการติดต่อกับญาติพี่น้อง และไม่มีใครทราบว่าท่านได้บวชเป็นพระภิกษุ ตั้งแต่เมื่อใด หลวงปู่ลีได้เดินธุดงค์ไปจำพรรษาตามสถานที่ต่างๆ เช่นวัดป่าบ้านไร่ม็อก อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี และอีกหลายแห่งในจังหวัดนครพนม ท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่ออกเดินทางจาริกแสวงบุญเรื่อยๆ ไม่อยู่อาศัยประจำที่ อันแสดงถึงความไม่ยึดติด หลวงปู่ลีได้ธุดงค์มาจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ และจำพรรษาที่ถ้ำปากเปียง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับถ้ำผาป่องในอำเภอเชียงดาว โดยหนังสือบุรพาจารย์ได้บันทึกถึงความสำคัญของถ้ำปากเปียงเอาไว้ว่า เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้บำเพ็ญธรรมที่ถ้ำเชียงดาว พอสมควรแล้ว ท่านได้จาริกผ่านมาบริเวณ ถ้ำปากเปียง ต่อมาท่านได้ปรารภกับหลวงปู่แหวนว่าถ้ำปากเปียงเป็นถ้ำที่เป็นมงคล มีพระอรหันต์มาดับขันธ์ที่นี่ หลวงปู่ลีได้จำพรรษาอยู่ที่ถ้ำปากเปียง อยู่เพียงรูปเดียว ท่ามกลางสภาพที่เป็นป่าเขาเงียบสงัด และเหมาะแก่การภาวนายิ่งนัก และท่านได้ถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่สิม พุทธาจาโร วัดถ้ำผาป่อง ซึ่งเป็นพระป่ากรรมฐาน สายบุรพาจารย์ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่แว่น ธนปาโร วัดถ้ำพระสบาย อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ขณะที่หลวงปู่ลีมีอายุ 24 ปี หลวงปู่สิมมีอายุได้ประมาณ 59 ปี และหลวงปู่แว่นมีอายุได้ประมาณ 50 ปีเศษ หลวงปู่ลีจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำปากเปียง และศึกษาพระธรรมจากหลวงปู่สิม และหลวงปู่แว่นได้1 ปี โดยหลวงปู่สิมได้กล่าวกับหลวงปู่ลีอันมีนัยยะเป็นปริศนาธรรม เอาไว้ในคราวที่หลวงปู่ลีส่งน้ำถวายหลวงปู่สิมว่าคุณลีภาวนาดีๆ ปฏิบัติตัวให้เหมือนพระพุทธรูป ในปีพ.ศ. 2505 ปฏิบัติธรรมที่อำเภอหนองบัวโคก จังหวัดชัยภูมิ ปีพ.ศ. 2506 ปฏิบัติธรรมที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ปีพ.ศ. 2507 ปฏิบัติธรรมที่เขาช่องลม จังหวัดลพบุรี ระยะเวลาหลังๆจากนี้ไม่มีใครทราบว่าหลวงปู่ลีได้ออกธุดงค์ไปยังสถานที่ใดบ้าง เนื่องจากปกติแล้วหลวงปู่ลี ไม่ค่อยอธิบายประวัติส่วนตัวมากนัก ด้วยอุปนิสัยไม่ชอบพูดจาโอ้อวดนั่นเอง ในวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2512 เมื่อหลวงปู่ลีมีอายุได้ 32 ปีเศษ จึงได้ขอยติใหม่เป็นพระสงฆ์ในธรรมยุตนิกายที่วัดสุรพิมพาราม โดยมีพระครูสารเมธากร ลูกศิษย์ท่านเจ้าประคุณประสาทสารคุณ วัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสมุทรชน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ โดยได้รับฉายาว่าตนังกโร ซึ่งมีความหมายว่าผู้ต่อสู้เอาชนะซึ่งกิเลสนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงปู่ลีเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวตะลุก ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ อายุปัจจุบัน 85 ปี พระธรรมยุตวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต มีพระสหายธรรมสายวิปัสสนากรรมฐานหลายรูป ด้วยญาณบารมีของความเป็นพระสุปฏิปันโน ในด้านสมถวิปัสสนากรรมฐาน ในด้านสมถวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด จึงทำให้หลวงปู่ลี ตานังกโร เป็นที่เคารพกราบไหว้ของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ และขยายเขตกว้างออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเริ่มเป็นที่รู้จักถึงสังฆบารมีอันดีงาม จากประวัติการศึกษาด้านปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ครูบาอาจารย์ พระอริยสงฆ์ ศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลายรูปด้วยกัน อาทิหลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกลองเพล อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่เทศ เทศลังสี วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย และหลวงปู่สิม พุทธาจาโร สำนักสงฆ์ถ้ำผาป่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พระอริยสงฆ์ดังกล่าว ล้วนเป็นครูบาอาจารย์ที่หลวงปู่ลี ตานังกโร เคยเป็นศิษย์ปฏิบัติและศึกษาปฏิบัติธรรม มาแล้วทั้งสิ้น วัตถุนิยมหลายๆรุ่นของหลวงปู่ลี ตานังกโร ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีผู้ประสบเหตุอภินิหาร ผ่านประสบการณ์แคล้วคลาด และได้เกิดความเมตตามหานิยมนานาประการ จนเป็นที่ปรารถนาของบรรดาลูกศิษย์ทั้งที่เป็นเซียนพระเครื่อง และสาธุชนทั่วไปเพื่อนำไปบูชาติดตัวไว้เป็นสิริมงคลสืบต่อไป แม้หลวงปู่ลีจะเป็นพระสงฆ์สายวิปัสสนาธุระ แต่ด้วยความศรัทธาของบรรดาสานุศิษย์จึงมักขออนุญาตสร้างวัตถุมงคลถวายวัด เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นกุศโลบาย ที่นำวัตถุมงคลมามอบให้แก่ผู้ที่ร่วมอนุโมทนาบุญในการถวายปัจจัยทำนุบำรุงวัดหัวตะลุกวนาราม วัตถุมงคลคชสิงห์หลวงปู่ลี ปี 2551 ซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้รับจากมือหลวงปู่ลีนั้น ในวงการพระเครื่อง พระบูชา และเครื่องรางเชื่อกันว่ามีพระพุทธคุณมหาอำนาจและเมตตามหานิยม คือเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2561 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กราบนมัสการหลวงปู่ลี ตาณังกโร เจ้าอาวาสวัดหัวตะลุกวนาราม หรือวัดป่าหัวตะลุก ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์ สุดท้ายขอบารมีองค์หลวงปู่ลี ตาณังกโร เมตตาให้สาธุชนทั่วไปและท่านที่ได้รับฟังประวัติของท่าน จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ตลอดไปด้วยเทอญ